ก้อยไข่มดแดงจ้า พี่น้องยั่วๆจ้า อาหารชั้นสูงค่ะพี่น้อง มื้อนี้ตามคำเรียกร้องระเบ้อค่ะ
อยากกินน้องมดว่าซั่น
น้องมดเพิ่นว่า
ไข่มดแดงตรงๆครับมื้อนี้จัดให้เลย กับแกงเขียดน้อยครับ
อันนี้เด้ เฮาสิใส่ใส่เขียดหน่อยเฮา
จังว่าสัวมากครับนี่
สัวแหละพี่น้อง
สัวเขียดน้อย
อื ม
สัวเขียดน้อยกินกับก้อยไข่มดแดงเอ้า
สัวเขียดน้อย
มันเบิดเฮาจึงตักใหม่นะแม่น้องเฮาก็ใส่น้ำจักน้อยนะครับ
เนาะ
แม่นโอ้พุ่นนะ
อืมสัวเขียดหน่อยเด้อพี่น้อง
เขียดน้อยครับสัวใส่ผักแพรวครับมื้อนี้
ใส่ น้ำพี่น้องน้ำ
อาหารอีสานบ้านๆเฮาครับ
สัวเขียดน้อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้ช่องฮักนกชาแนลครับพาพี่พาน้องมากินอาหารอีสานบ้านๆเฮาครับ อันนี้เป็นสัวเขียดน้อยครับเขียดน้อย
ไข่มดแดง
กับก้อยไข่น้องมด แซ่บๆเหมือนกันครับสัวมื้อนี้เอาแบบ
สัวเขียดหน่อยพี่น้อง
จวดๆเลยครับไข่มดแดงตรงๆเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มึง ขนาดฝนบ่ทันตกจักเทื่อโอ้มีมีคือหลายแท้แม่นกเอ้ย <laughs> ไข่มดแดงตรงๆครับ แกมมะเขือแน่ได้ผักสะตอมานำครับมื้อนี้
โมเมน
เฮ้ย
มะเขือ
นี่จักแท้ มาครับข้าวฮอนๆมื้อนี้ โจกเอาเด้อ
ใส่ขิงน้ำ
อืม อาหารอีสานบ้านๆแซ่บๆต้องกินกับข้าวเหนียวครับ
นกขนาด
ขอทางไข่มดแดงนี่แหละก่อนบ่ดำ
กันก็ขอเหมือนกัน
โอ้แม่นี่มาตอมมือเลยยังไงนะ
อืม
เห็ดคำยังไงก็เสียได้กินหลายๆ
นี่
อืมน้องเขียดครับ
เห็ดแบะออกแล้วนี่มันก็ได้กินหลายกว่า นี่อุ้ยเบอร์เบอร์เอา
นอนที่
ส่วนน้องเกียดนี่แบบ
อืมคือบ่ขึ้นวะ
หอมผักแพรวครับใส่ผักแพรว
นี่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  อืม
สดเอาให้มันยังไงครับใหญ่
ลองสัวเขียดพะดำ อืม
คักบ่
แซ่บ อืมแม่งวันตัวนี้เนาะ
ยามนี้ยามฮ้อนครับเขียดน้อยออกครับ
อืม
ทั้งเขียดน้อยทั้งเขียดหมูก็มี
ให้คำยังไงในเขานะ กินให้เร็วฝ่าไงฝ่าขึ้นอนุบาล
เรียกว่า เรียกว่าเขียดมักเหลืองเพิ่นว่า
อนุบาลหนึ่ง
ฮะ
อืม สดคำใหญ่ๆเลยครับ
แสบแฮง อนุบาลหนึ่งบ่ครับ อนุบาลหนึ่งที่โมไรบ่ครับ
เอาแต่มื้อแลงมาลองจับเบิ่งบ่ เนื้อน้องสาเฮานะ มีเลย เขียด ออกครับยามคืน อยากถ่ายให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งอยู่ครับบรรยากาศยามมื้อแลงก็ได้
อืมเขา เขากินพาไง เอาไปโรงเรียน
โรงเรียนใหญ่
โรงเรียนได้โรงเรียนใหญ่โรงเรียนหน่อยนะ
แกงยังอุ่นๆอยู่ครับแกงสัว
เฮาสิฮู้จักได้ไดว่าโรงเรียนใหญ่กับโรงเรียนน้อยนะ อืม
อืม ลืมเห็นผักกระโดนครับ
อืม
อืม แมงมี <laughs> ยามแลงแมงมี
อื้อหือ
เอาคันเดียวผักกระตอบ่ เบิ่ง
โอ้เกือบถึงดังไปนกเลยเมื่อกี้นะ
ห่อผักกระโดนครับ พี่น้องเคยกินบ่ครับผักกระโดน ห่อไข่มดแดง
อืมสตอสตรอเบอรี่
อืม ออกฝาดๆจักหน่อยครับเพิ่น
อืมเขา
กินกับลาบปลา
อร่อย
อืม
กินลาบปลา
กินทั้งเขียดหน่อยหรอก สัว
กินลาบปลาปลากินลาบปลา
ตัวใหญ่ๆเนื้อในอ้วนๆขาอ้วนพี่น้อง เราแล้วก็ซด
แซ่บๆพันโลกเลยครับมื้อ
สดไข่มดแดงก่อนนะ อืม
กินเพื่อพี่น้องนะครับอืมเห็ดคำใหญ่โพด
มันเขาไม่แซ่บ
กินข้าวบ่แซ่บ <laughs> กินข้าวบ่แซ่บคำบักใหญ่เลย แม่นกเฮ็ด เอาถือว่ากินเพื่อพี่เพื่อน้องเขาครับ นะ
เบิ้งเขาแซ่บอยู่
อาหารชั้นสูง
อืมเบิ้งไม่โอเคให้ บุรีออก พี่ออกง่ายๆไข่หมูแดงไข่ทั้งเครื่องพี่น้อง อืมของระเบิดพี่น้อง
อืม สุดยอด
อาปาก อาดูกว้าง อื
คำนี้ครับ
ม
กินเพื่อ เอฟ ซี ทุกๆคนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์บาวระเบิดนะครับ
ยกมือ ยกมือพี่น้องเบิ้งมันไม่ใช่อะไร
แซ่บอยู่บ่ แซ่บหรือบ่แซ่บ
แซ่บครับ
บ่ตอบ
ท่านละตอบได้
นั่น
แซ่บแห้งนะเบิร์ดเนาะ
พี่โดน
คำนี้แซ่บแห้ง
โอ้มื้อนี้คือมีแมงบีเนาะ
อืม อืมเขา
น้ำแรงแมงมี
แซ่บแห้งปะ
แมงมีมาตอมตาคน
แล้วมันลงเห็นคำยังไงให้ขึ้นมากินอีก
จักหน่อยฝนตกแห้งๆนี่กินอึ่งครับ
เป็นยัง
มันเผ็ด
หมูเผ็ด แซ่บ
เสียใจบ่มีน้ำเนาะมื้อเนาะ
เบอร์น่ะให้คือขวดน้ำพี่น้อง
เบอร์ลืม
บ่เอา
เนาะเฮ็ดกะสู้ครับ
เป็นนกสีคำใหญ่คือกันนะ เขาบ่แซ่บ เฮ็ดคำใหญ่ๆ ไข่ใส่เลยพี่น้อง นี่พี่น้อง เบอร์เอาบ่ นี่หน่อยก็เก่าอยู่
อืม
อืม
น้ำซั่ว พอดีนัว ที่แรกมันออกว่าสิมกครับ มก
มียังวันตัวหนึ่งกวนอยู่
นั่นบ่ <laughs> มันเป็นแมงวันแมงมี แมงมีแมงขี้นา
ยังมีใครไทยอีก
งิงงิงอยู่ครับ
ค่ะ
ปลา มันเผ็ด
คือสิเผ็ด
เบิ่งมันแตกในปาก
ไปเลาะใช่ไหมมัน
อืม
ไปเลาะใช่ไหม
ไข่มดแดงนี่ก้อยสดๆครับ
อืมซั่วเขียดน้อยเด้อพี่น้องเลยแสบคัก
สูตรฝีมือไผล่ะคือแซ่บครับ คำเต็มบวง
อืม
เอาเบิ่งไกลๆเขียดน้อยครับ
แมงวัน
อิ่มแล้ว
เอาเขาปะ อีกคำหนึ่งมาเอา
อิ่มแล้ว
เป็นยังคือนางไห้
เขียดน้อยยามนี้มันเนาะ
กรุบกรุบมันมันเลย อีกคำหนึ่งก่อน แสบๆก่อน คำยังไง เพื่อพี่เพื่อน้อง อืม
อาหารอีสานบ้านๆเฮาก็มีแต่แนวแซ่บๆป๊าด
อือหือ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 
แม่นกคือกินแซ่บนะครับมื้อนี้ ข้าวฮ้อนแม่นบ่ <laughs> โอ้ย
มันข้าวบ่แซ่บ
ต้องขอโทษขออภัยครับ นี่
มันข้าวบ่อร่อยเลยค่ะ ชื่อนางไห้
อิ่มบ่
เผ็ด
เขียดน้อยกับมันๆเนาะ อื
อืม
ม
ฮ้อนเอาหลายครับ ทางบ้านบ่าวดำฝนก็บ่ตกจักเทื่อ
เอาอีกแล้วครับ ต้องใช้เป็นน้ำ ฝนบ่ตกแล้วเขียดน้อยออกหลายพี่น้อง
แม่นออกหลายๆครับ สดไข่มดแดงพี่น้องครับ
เฮ็ดหยัง คือนางไห้
มันเผ็ด
ไผเฮ็ดคือเผ็ด
เฮ็ดอะไรเฮ็ดอะไรล่ะ ไผบ่เอาน้ำมา หึ
เผ็ด
กระดำ
พอพอทำอีก
มันเอาให้ไผถือเอาน้ำมา
กระดำ
<laughs>
อืมพี่น้อง เขา ครึ่งหนึ่งไข่มดแดงสองครึ่ง
พอดำว่าตกแท้ๆแล้วฝนมื้อนี้
อืม
ฮ้อนเอามื้อนี้หลายมื้อแล้วครับ แซ่บแกงเขียดน้อยมื้อนี้พอดำก็อิ่มคือกัน
อิ่ม
เบิ่งครับเขียดน้อย โตเป็นๆบ่เนาะ
ไผเฮ็ดหยัง
แซ่บๆนำกันมื้อนี้
เขาขึ้นมา
ก้อยไข่มดแดงครับของแซ่บอีสานบ้านเฮาสิพาบ่าวระเบ้อเมื่อล่ะครับ อยากอายน้ำตาบ่ เพชรลืมนำครับพี่น้องเอ้ยต้องขอโทษขออภัยครับ
มาเช็ดน้ำตา เช็ดน้ำตา เช็ดน้ำตาน่ะ
เอาพี่น้องอยากได้เมนูใดครับใต้คอมเมนต์ไว้เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าช่วงนี้มันหอนมันเอาพอดำก็ยังบ่จักแนวสิอยู่สิกินคือกัน ไปบ่มื้อแลงพอดำที่พาไปการเขียนหน่อยบ่ไป <laughs> เอาครับสำหรับมื้อนี้ก็บ่มีหยังมาฝากพี่ตอนน้องเฮาครับฝากเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์ครับบ่ว่าสิเป็นทางเพจ Facebook ก็ดีทาง YouTube ก็ดีครับ
มามามา
ฮักนก ชาแนล ครับฝากแน่ เมื่อบ่เฮาบัดนี้
มาครับ
เมื่อเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ครับขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับลำลำรวยๆถูกหวยรวยเบอร์ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ